Toyota Yaris หนึ่งจุดสองจี hatchback ห้า ประตูเกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบเจ็ด โปรโมชั่นของเราที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ เป็นรถ eco car hatchback ห้า ประตูที่น่าใช้และก็ประหยัดน้ำมันมาก ๆ เลยค่ะ สภาพดีไมล์แท้แค่ หกหมื่น กิโลเท่านั้น ภายในนะคะเป็นเบาะผ้านิ่มมาก ๆ เลยค่ะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า ระบบ Central Lock Push Start Airbag พวงมาลัย multifunction แอร์ดิจิตอล เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี ค่ะ ฟรีดาวน์นะคะส่งแค่เดือนละ หกพัน บาท คนซื้อรายรับรวมอยู่ที่ หมื่นสามพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ ได้สเกิร์ตรอบคันเลยค่ะ ด้านหลังก็กว้างพอสมควรเลยนะคะ เบาะหลังสามารถพับได้ขนของได้เยอะค่ะ คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ คนนั่งด้านหลังก็นั่งสบายมากๆเลยค่ะ กว้างและก็แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ มาทดลองขับดูได้นะคะ รถสภาพดีจริงๆ เครื่องยนต์ พันสองร้อย ซีซี เบนซินค่ะ มีเอกสารนะคะ warranty ยืนยันมีการตรวจสอบคุณภาพ คันนี้ประวัติเกรด A ค่ะ เอกสารฉบับนี้ให้ลูกค้าไปเลยนะคะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี มี at sign นำหน้า S I M P หนึ่ง ศูนย์ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ